วันนี้เราจะไปเดิน กาฐมาณฑุสแควร์นะเพื่อนนะ ไปดูวิถีชีวิตของชาวกาฐมาณฑุครับ ที่นี่ก็เริ่มต้น ด้วยเสียงแตรรถเลยนะครับเพื่อนครับ นี่ครับเราก็เดินไป จากที่พักเรา ก็ประมาณ1 กิโลครับ นี่ครับรถรับจ้างแท็กซี่นะครับเนี่ยคันเล็กๆน่ารัก ไม่รู้ยี่ห้ออะไร เดี๋ยวขอดูยี่ห้อหน่อย รู้แต่ว่าเป็นแท็กซี่นะ น่ารักมากเลยคันเล็กๆโอ้มันมีซูซูกิครับเป็นซูซูกินะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรครับเนี่ยดู น่ารักน่ารัก โอ้ยระวังนะครับ นี่นะครับดูวิถีชีวิตของคนเนปาลครับ ในตอกในซอกในซอย คนแน่นไปหมดครับนี่ครับรถ ขวาก็มาซ้ายตรงก็มา สี่แยกวัดใจกันไปเลยครับ ใครใจกล้ากว่าก็ได้ไปนะ ใครใจไม่ร้อยก็ถอยก่อน เอาผมไปไงดีครับผมไปตามเด็กไปแล้วกันโอ้ยตายละ โอ้ยตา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 ย ตายแล้วเพื่อนๆครับ ชีวิตนี่ช่างวุ่นวายที่นี่ ตื่นเต้นตลอดทาง ไป เราก็เดินตามกันไป โอ้ นี่ครับร้านผลไม้นะเพื่อนนะ อ้อยก็ซื้อได้เลยฮะทั้งลำ นี่ครับ มีร้านกล้วย สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ยก็ต้องเคารพบูชากันครับ นี่ครับ โอ้อันนี้น่าจะเป็นวัด ในศาสนาฮินดูนะเพื่อนนะ โอ้ดูครับนี่เขาก็มาทำความเคารพกันนะ หลบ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 ครับ ใจไม่ร้อยก็อย่าข้ามนะครับสี่แยก นั่นครับดูครับเพื่อนครับ เราก็ต้อง นี่ครับ ไป นี่ครับโอ้รถบรรทุกหนัก โอ้โหที่นี่ก็นิยมมากเลยครับนี่นะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ฮอนด้านะเพื่อนนะ อาเรียเตอร์ ไม่บ้านเราไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าฮอนด้า โอ้ นี่ครับ เราจะใกล้ถึง กาฐมาณฑุสแควร์แล้วเพื่อนๆนะ เราจะพามาดูครับ เหมือนสยามสแควร์บ้านเรานะครับเพื่อนนะ นี่ครับระหว่างทางก็จะมี สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ให้ประชาชนเคารพบูชาตาม ความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะเพื่อนนะ คนก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะฮะ คนเยอะ รถก็เยอะแต่รถคันไม่ใหญ่นะรถโดยสารรถเก๋งรถ คันเล็กๆโดยมากรถใหญ่ๆก็รถบรรทุกของ แต่มอเตอร์ไซค์นี่ตัวผู้ คนนิยมขึ้นมากครับแถวนี้ เอาเราได้ผ่านประตูเข้ามาแล้วนะเพื่อนๆนะ สำหรับชาวไทยนะครับ เราได้สิทธิ์ ซื้อตั๋วในราคา500 รูปีนะ ถ้าชาวต่างชาติปกติจะ 1,000 รูปี ที่ กาฐมาณฑุสแควร์นะ อันนี้เราขึ้นมาตรงใจกลางสแควร์เลย ขึ้นมาดูวิวทิวทัศน์รอบๆนี่ครับ มันจะสวยงามมากเลยครับ เป็นสถาปัตย์แบบ ไม้แกะสลักนะ นี่ครับ นี่ครับมีแท่นบูชา น่าจะเป็นพระศิวลึงนะถ้าผมเดาไม่ผิด มันจะมี แท่งๆตั้งอยู่ มันดู สถาปัตยกรรมเป็นแบบแกะสลักไม้ ผมว่า ก็ดูดีนะนี่ครับดู ไม้หนาๆใหญ่ๆ นี่ครับดู เก่าจริงเลยอะไรจริง
ที่ผมเห็นในศิวลึงเนี่ยสุดยอดศิวลึง
ใช่ใช่ครับ
ผมว่าก็แก้ว มรกตกลางเมืองเราอ่ะ นี่เป็นศิวลึงกลางเมือง ศิวลึง ลิงของพระศิวะ
นี่ครับ ผู้คนก็ยังค้าขายตามปกตินะเพื่อนนะ เป็นชีวิตปกติของคนที่นี่ครับ อันนี้ก็เหมือน เขาเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบประเทศไทยก็สยามสแควร์นะเพื่อนนะ เป็นศูนย์รวมของชาวเนปาลนะครับ มาใช้ชีวิต พักผ่อนหย่อนใจนะ เราพากันดูไปเรื่อยๆ
กลางแท่นหรือว่ามีน้ำหยด ไปเลย
เราดูทั้งสี่ทิศไปเลย ราชวังนะครับเป็นกาดีไบถักนะครับ เป็นพระราชวังสไตล์นีโอคลาสสิกนะในจัตุรัสกาฐมาณฑุนะสร้างขึ้นเมื่อปี 1908 อันนี้เป็นสถานที่สำหรับราชาภิเษกนะครับและก็รับประมุขของรัฐนะครับนี่ครับ ผมอยากจะให้ดูครับนี่เป็นสถานที่สำคัญนะครับ ของชาวเนปาลนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้พระราชวังนะครับกราฟิก
ครับ
กราฟิกนะครับเป็นพระราชวังที่เรา ได้อธิบายไปแล้วนะครับเรามาดูในระยะใกล้ๆนะครับ นี่ครับ นี่ก็สถาปัตยกรรม ก็คล้ายๆกับทิเบตเหมือนกันนะครับ เราไม่รู้ว่าชื่ออะไรเดี๋ยวเราจะค้นหาข้อมูลให้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอย่างว่าเป็น สแควร์อยู่ใจกลางนะ เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง เราลองเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งสิครับหลังจากเขาบูรณะแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับมันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปเหมือนเรานี่แหละครับ นี่ครับข้างในนะ ปุ๊บ เดี๋ยวเราดู รอบๆไปนะ ตรงนี้เขาคือ ปุ๊บนี่นะครับเขาเรียกว่ากุมาริกานะเพื่อนนะ เป็น สถานที่สำหรับพระกุมารีนะครับ ของประเทศเนปาลนะครับ เราลองดูสิครับ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นสถานที่ พระกุมารี นี่นะครับสถานที่ที่เราเข้าไปเมื่อกี้ เรียกว่ากุมาริกานะครับ นี่ครับก็จะมี คนที่ให้ความรู้อยู่ ปุ๊บนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า บอรินดามิวเซียมนะครับเพื่อนๆครับ อยู่ที่จัตุรัส เมืองกาฐมาณฑุนะครับ เป็นส่วน ประกอบนี่ เป็นของคิงบอริดานะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์เนปาลที่รู้จักในระดับสากลเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ เราลองเข้าไปดูข้างใน บอริดามิวเซียม ส่วนมากก็จะเป็น เขาเรียกว่า เป็นสิ่งของ ของคิงบอริดา บอริดาไบกามซานะครับประมาณนี้นะครับ เครื่องใช้ส่วนตัวนะ ดูครับมาเดินมาข้างในอ๋อเริ่มจากรถนี่เลยครับ บอริดามิวเซียม โอ้รถจิ๊บแลนด์ครูเซอร์เนี่ย โอ้รุ่นนี้
यही भर्याङमा जङ्गबहादुरले माधव सिंहलाई चाहिँ टाउको तरप्प हानेको रगतै
In a holy water fountain every single morning to get ready for his reverence to Tulaja Bhavani.
ลองดู โอ้ รถ
Tulaja Bhavani is a powerful manifestation of
สนใจครับ Land Rover นะเพื่อนนะ
Durga. She is a destroyer of
เป็นเครื่องใช้ไม้สอย
evil and ignorance.
ของกษัตริย์เมอรินดานะ ดูครับข้างนอก
As a defender.
เราออกมาดูห่างๆ
Only the king
ปุ๊บ
and his
มารินดาคิง
Sulata
ของใช้ต่างๆนะ
Still, they maintain
โอ้ใหญ่มากเลย
ritual, that religious significance and tradition here in the Kathmandu Darbar Square.
ประเทศนี้
We can see the women
ศิลปะที่แกะสลักโดยมากก็แกะสลักจากไม้นะ
morning ritual.
เป็นรูปต่าง
They are open officially for general public in a month of October when we celebrate big festival Dashain.
ๆดูครับ อันนี้ก็จะเป็น museum ทางไป museum อีกที่นะ เมริดา museum โอ้ดอกไม้ก็งดงาม ปุ๊บ ส่วนเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ก็ห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ มือถือก็ห้ามถ่ายอีกแล้ว เราดูได้แต่ภายนอกนี่นะเพื่อนนะ ดูครับดูระยะไกล โอ้ใหญ่โตมากเลยครับ โอ้ แต่นกก็เยอะมากนะ
नकिन्ने भनेको हजुरआमा नकिन्ने, बाबुले कहाँबाट ल्याउनु?
ก็จะเป็นข้าวผัดนะครับ น่าจะเป็นผงกะหรี่อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเห็น
เฮ้ยมีรูปไข่เลยด้วย
มีไข่ด้วย
อันนี้
เอ๊ะอันนี้มันเหมือนกันนะ
ก็จะเป็นไก่นะพื้นบ้านนะ
เหมือนกันเหมือนกันสั่งมาสองจาน
นี่เลยเราสั่งมา2จานเลย อันนี้ก็จะข้าว อันนี้น่าจะสไตล์แป้ง
โรตี
เขาเรียกแป้งประมาณโรตีแป้งนานนะ
ปลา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 อะไรวะปลาอะไรวะเขียนด้วยปลาอะไรอะไรต่าง้
โอ อาหารหลักๆของเขาก็นี่เลยครับโยเกิร์ตนะ รสชาติธรรมชาตินะครับ
เขาไม่ให้จานเรามาเรากินไงอ่ะ
ก็ตักเลยใจอยากกินแล้วก็ตักไม่
ก็ตัก
นะไม่
ครับครับครับตักเหมือนกันเลย
ต้องมีจาน
ที่นี่เขากินกันสไตล์แบบว่าปกติเขาใช้มือกันนะเพื่อนๆนะ แต่เราอะ รักสุขภาพเราก็ต้องใช้ช้อนแบบไทยๆนะเพื่อนนะ
เป็นไง
เผ็ด
อะไรเผ็ด
อ่ะ
อาหารก็จะเผ็ดนิดนึง นี่ข้าวหมักครับ
กระดูกเยอะมาก มันจะกระดูกอ่ะ
เดี๋ยวจะลองชิมก่อนนะ
ไหนไอ้นี่มันก็บอกแล้วกระดูกในนั้นน่ะมันบอกแล้วมันเขียนแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ครับกระดูกมันมีเนื้อ
ใช่กระดูกกระดูกกระดูก
น่าจะเอากระดูกมาผัดอีกทีหนึ่งอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเราจะลองชิมดูก่อนนะ
หมด หมดแล้ว
อร่อยอ่ะ
พี่กินง่าย
เผ็ดนำครับเผ็ดนำ เอาเผ็ดนำเราก็กินได้อ่ะเพื่อนเลย อร่อยอร่อย
อันนี้ร้อนอ่ะ
ไก่บ้านอร่อยมากเลย ต้องกินกับข้าวนะ
อันนี้เหรอคะไก่ครึ่งตัว
ไม่ใช่ยังไม่มา
ยังไม่มาครับ
เขาบอกจะไม่สุกไงเขาบอก5 นาที
อ๋อ
15 นาที
อันนี้ต้องกินกับแกง
นี่ข้าว โอ้มันเหลืองๆนะครับ ที่นี่เขาจะกินข้าวเหลืองๆข้าวน่าจะเป็นข้าว มัสบาตินะครับ
มัสปาตี
เป็นข้าวต้นตระกูลอินเดีย
มันหุงแบบกับเครื่องเทศ
เม็ดจะยาวๆนะ มัสบาติ นุ่มนะ อร่อยมากเลย
โอเค งั้นก็แบ่งไปสองอัน
ยั่วๆเลยครับเพื่อนๆครับนี่ชอบมากเลย
เอาจาน
number one โอ้ยนี่มันสไตล์บ้านเรา อร่อยกว่าบ้านเราอีกครับ บ้านเราไก่เลี้ยงอันนี้ไก่บ้านนะ ไก่ภูเขาอะ เรา เลี้ยงตามภูเขา เนื้อมันแน่นมาก สุดยอดอ่ะ
อะไร ปรับโทนเหรอ
ฝีมือใครอ่ะ ระดับอะไรนะ
Director
สตูดิโอ
เฮ้ยนี่มีเนื้อไงอร่อย ไก่เพียบเลยวันนี้
อาหารที่นี่
ถ้าเข้าถึงจิต
ไก่
กินง่าย
วิญญาณ
ไก่ตายไป10 ล้านวันนี้
กินง่ายกว่าอินเดียเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ คนไปอินเดียก็จะพูดอย่างนั้น ไป
อินเดียกินอินเดียแบบ
ครับ เย็นๆอย่างนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยว ตลาดทาเมลครับ ตลาดที่ดังที่สุดของเนปาลนะครับ พลุกพล่านด้วยผู้คนเดินไปเดินมารถจักรยานยนต์ ต้องระมัดระวังนะครับ เพื่อนๆนะครับ ดูครับ ดูครับ ไม่รู้อันไหนซ้ายอันไหนขวานะครับ รถผลไม้สดๆก็มีนะ โอ้ ขอบอกว่าเย็นๆอย่างนี้นะครับ คนเดินแน่นถนนเลย ถนนอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ดูครับ ถนนขรุขระ นู่นเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะ ชมบรรยากาศ การค้าขาย ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้านะรองเท้า นี่ครับอันนี้ก็ มีตุ๊กตาอันนี้แท็กซี่ที่นี่ครับฮิตมากครับ โอ้โหโว้ นี่ดู รถขายผลไม้ สดจริงๆครับ ว้าว โอ้นี่รองเท้าแบรนด์เนมก็มีนะ New Balance เสื้อกันหนาว เสื้อผ้ารองเท้าเยอะมากๆ เดินมาจนดึกแล้วครับเพื่อนๆ เราก็ขอจบ คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ